จากคำถามค่ะ ขอดูจี้พระที่สามารถใส่กับสร้อยคอหนึ่งสลึงนะคะ แบบแรกที่นำมาให้ชมจะเป็นจี้ไอ้ไข่นะคะ ใส่กับสร้อยคอหนึ่งสลึงได้พอดีเลยค่ะ แบบที่สองนะคะ จะเป็นจี้รัชกาลที่ห้านะคะ สร้อยที่นำมาให้ชมก็จะเป็นสร้อยคอหนึ่งสลึงค่ะ ราคาจี้นะคะจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ ถ้าเพื่อนๆสนใจสามารถสั่งซื้อที่ Line แอดวิริยะ สองพันสอง ได้นะคะ แบบที่สามค่ะ จะเป็นจี้พระประจำวันอาทิตย์นะคะ ห้อยกับสร้อยคอประคำนะคะ น้ำหนักหนึ่งสลึงค่ะ สามารถบูชาในราคาเพียง หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบห้า บาทค่ะ ตัวจี้นะคะจะเป็นกรอบทองแท้สำหรับสาวๆที่ใส่พระองค์เล็กนะคะ ขนาดไม่ใหญ่มากก็แนะนำแบบนี้เลยนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นจี้หลวงปู่ทวดค่ะ บูชาเพียงแค่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบห้า บาทเท่านั้นค่ะ เวลาใส่กับสร้อยออกมานะคะ ความยาวประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด นิ้วนะคะ เส้นนี้ก็จะกำลังพอดีโชว์จี้เลยค่ะ เหมาะสำหรับสาวๆนะคะ แบบต่อมาค่ะ ก็จะเป็นจี้หลวงปู่ทวดเช่นกันค่ะ ด้านหลังจะเป็นยันแปดทิศนะคะ สร้อยคอจะเป็นลายพาวายนะคะ เส้นนี้ แบบที่หกนะคะ จะเป็นพระศิวลีค่ะ พระศิวลีองค์เล็กนะคะ จะใส่กับสร้อยครึ่งสลึงก็ได้นะคะ องค์นี้ขนาดไม่ใหญ่มาก จะเป็นลักษณะเป็นลีลีนะคะ ต่อมาค่ะ แบบที่เจ็ดจะเป็นพระพิฆเนศค่ะ องค์นี้บูชาเพียง หนึ่งพันสามร้อย บาทเท่านั้นค่ะ สนใจองค์ไหนสามารถแคปเจอร์ภาพนะคะ เข้ามาสอบถามได้ แบบที่แปดค่ะ เป็นหลวงพ่อโสธรนะคะ รุ่นนี้นะคะก็จะมีพลอยล้อมนะคะ บูชาเพียง หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้นค่ะ เหมาะกับสร้อยคอหนึ่งสลึงนะคะ ลายเบนซ์นะคะ สวยมากๆเลยค่ะ